สวัสดีครับส่อง YouTube น้องมีตังครับผมน้องบ้าวเยี่ยมซุ่มไอ้นี่นี่การันตีพี่น้องไปเนี่ย
ไปชนจริง
เออไปโซนจริง น้ำจริงไว้เดี๋ยวจะน้อยครับเอาไปพูดไปเงี้ยก็มีพี่น้อง
อืมไปไง
พามาเบิ่งไก่พม่าเนาะพม่าเบิดเนาะแต่พม่ามาลีลานี่พี่น้องนี่ซุ่มนี่ว่าเบิ่งเลยซุ่มนี่
ใหม่
นี่ไก่ไม้ได้นี่ไก่ไม้เลยตัวนี้คนที่สองนี่ก็ไม้ไม้น้ำพ่อนี่ดาดเนี่ยเนาะตัวนี้ร้อยประมาณเท่าไหร่เนี่ยสองสามอะไรเงี้ยเนาะนี่นี่สองสองสาม
ได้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 
สองสามตัวนี้สิได้อยู่ประมาณสองห้า
สองห้า
ตัวนี้มีพี่น้องไก่ไม้ไก่ไม้คือกันไม้บ่
ตัวนี้สองสาม
ไม่ไก่ไม่ไก่นี่แม่นครับผม
มันมันนั่น
นี่
ตัวนี้ไก่มีไฟแล้วสองต่อสอง
ตัวนี้แกมีไฟแล้วพี่น้อง
สองต่อสองทายแซ่บ
สองโลสองตายแซ่บมาไก่ตัวนี้มีไฟแต่พอได้อยากเอาไปเลี้ยงชนแล้วเอาไปชนทักมาเลยนี่แบ่งมาตัวนี้
แบ่งอยู่แต่ราคากัน
เออแล้วราคากันค่อยว่ากันราคาอีกอย่างหนึ่งค่อยว่ากันนะพี่น้องตัวนี้ไก่ไหม้บ่
แม่น
นี่ไก่ไหม้ตัวนี้ไก่ไหม้ตัวนี้ไก่มีไฟไก่มีไฟแล้วตัวนี้
ตัวนี้ไม่มีคลิปตัวหนึ่ง
อืมตัวนี้
บอดี้นี่
ตัวนี้ตัวนี้มีคลิปแล้วพี่น้อง
เออ
ตัวนี้มีคลิปมาถ่ายไก่ตัวนี้ตัวนี้ก็ไหม้คือกันเดี๋ยวตัวใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอิ้นซุ่มนอกไม่เบิ่งน้ำ
ไม่ไหม้ ไหม้พี่น้องไหม้
มาบ่
ไหม้เลยตัวนี้สิได้อยู่ตัวนี้สิได้อยู่สองเจ็ดสองแปดพี่น้องร้อยร้อยใหญ่ตัวนี้สิได้อยู่ได้อายุก็สิได้อยู่สองห้าพุ่นตอนนี้ประมาณตอนนี้สองสามไก่เก่าเดือนนี่พี่น้องป้ายการันตีมีทุกราคาเลยนะสอทิพย์พี่น้องเนี่ยเนาะส่วนหกหมื่นหกสองหมื่นสองส่วนส่วนหกหกหมื่นหกพี่น้องการันตีการันตีพี่น้องมีป้ายการันตีของแท้ใจก็ติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อจะได้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะใส่กดเด้อ